สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กลับมาแล้วนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเป็นโซนิกนะครับเป็นตัวกาตูนโซนิกผมเชื่อว่าหลายๆ คนรู้จักอยู่แล้วแหละ วันนี้ผมจะมาตีลังกาท่าที่โซนิกเขาทำนะครับในเกมหรือว่าใน กาตูนนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผมไป สำหรับท่าแรกนะครับ เป็นท่าที่ไอ้เจ้าโซนิกกระโดดขึ้นสูงๆแล้วก็มันตกใจนะครับ ตกใจเหมือนว่ายน้ำแล้วก็มันก็ม้วนหน้าหรือลังกาหน้าตรงกลางอากาศลงมานะครับ เดี๋ยวไปดูครับ โอเคครับผม เราไปดูมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ท่าแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับผมต่อไปเราไปดูท่าที่2นะครับ เป็นท่าที่โซนิกทำเว็บเตอร์นะครับผมไปดูกันครับ โอเคเราไปดูมาแล้วใช่ไหมว่าเขาทำกันยังไงนะ โอเค เดี๋ยวผมมาลองทำดูนะ ว่าจะเหมือนโซนิกมันทำไหมไป ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่โซนิกทำลังกาข้างแล้วก็หลบ พลังของอะไรไม่รู้นะครับ ไปดู โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองไปทำเหมือนโซนิกนะครับ ก็จะเหยียบตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนท่าที่ตกใจทำลังกาหน้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไป ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่เป็น ลาดอฟแต่เป็นลาดอฟไม่ได้ใช้มือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค คือโซนิกก็จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับ แล้วก็จะทำลาดอฟเดี๋ยวเราไปดูผมทำกันนะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่โซนิกทำฟิกแฟกแล้วก็ลังกาหลังนะครับ เดี๋ยวไปดู โอเคครับ เราไปดูมาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับฟิกแฟกลังกาหลังนะครับ ท่าต่อไปนะเป็นท่าที่ โซนิกไอตัวสีเหลืองๆอ่ะเหงื่อเข้าตาครับ เป็นท่าที่ไอโซนิกตัวสีเหลืองๆมันทำลังกาหน้าเฉยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน let's go อ่ะโอเคไปดูมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมมาทำดูนะครับ ไป ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่โซนิกนะครับตีลังกาหลังขึ้นยอดเขานะครับผมไม่มี โอเคเราไปดูกันมาแล้วใช่ไหมนะครับผมก็จะใช้ตรงนี้นะครับเบาะแทนนะครับตีลังกาขึ้นไปนะครับผมถ้าให้ผมไปตีขึ้นบนยอดเขาก็คงไม่ได้นะครับมันยากเกินโอเคปะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับท่าตีลังกาของโซนิกนะครับผมก็ผมเห็นคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าให้ทำหนังเรื่องอะไร B13 นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ